สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับการอัปเดตประเด็นสำคัญสำหรับภาคการเงินการลงทุนผ่านทาง AWAM Morning Brief ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้มีประเด็นสำคัญที่มีนัยยะต่อการลงเงินเงินการลงทุนนะคะ ก็คือรายงานการประชุมของเฟดนะคะ ล่าสุดเมื่อคืนนี้ก็มีการแถลงออกมาหรือบ่งชี้ถึงสัญญาณการลดขนาดงบดุลนะคะ ซึ่งก็มีผลกระทบกับ ตลาดการเงินค่อนข้างมากนะคะ โดยเฟดส่งสัญญาณที่จะลดงบดุลนะคะ อยู่ที่ประมาณ หกหมื่น ล้านสำหรับ Treasury แล้วก็ สามหมื่น ล้านสำหรับ MBS นะคะ โดยจะปล่อยให้สัญญาเนี่ยหมดอายุไปนะคะแล้วก็ประเด็นเรื่องอีกอันนึงก็คือการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ ที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพียง หนึ่งหรือ สอง ครั้งเท่านั้นนะคะ ซึ่งน้อยกว่าที่ตลาดเนี่ยให้ hawkish มากกว่านะคะ ก็คือประมาณ สาม ครั้งนะคะ ก็เลยทำให้ bond yield สอง ปีเนี่ยปรับตัวลดลงมาอยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ สะท้อนการขึ้นอัตราดอกเบี้ยแบบค่อยเป็นค่อยไป ส่วน bond yield สิบ ปีก็เร่งตัวขึ้นที่ สองจุดห้าเก้าแปด นะคะ ทั้งนี้เนี่ยการคลายกังวลเรื่องของการเกิด inverted yield curve เนี่ยถือเป็นวันแรกนะคะ ส่วน spread เนี่ยสามเดือนทับสิบ ปีอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ ความน่าจะเป็นที่เฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อย basis point ในเดือนพฤษภาคมเนี่ยก็ยังอยู่ในระดับสูงนะคะที่ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จาก Fed Watch นะคะ ซี เอ็ม อี Group นั่นเองนะคะ การแสดงความคิดเห็นของเบอร์นาร์ดกรรมการเฟดเมื่อวานนี้นะคะ ต้องบอกว่าเบอร์นาร์ดเนี่ยเป็นฝ่ายสาย dovish ค่อนข้างแรงนะคะ ดังนั้นเนี่ยการพูดของเธอในการเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วก็ลดขนาดงบดุลเนี่ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อเนี่ยทำให้ตลาดเกิด react ที่รุนแรงกว่าปกตินั่นเองนะคะสำหรับแนวโน้มในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่รุนแรงมากขึ้นเนี่ยหรือแม้กระทั่งการลดขนาดงบดุลนะคะก็จะส่งผลให้เศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยอาจจะเข้าสู่ภาวะชะลอตัวหรือถดถอยได้นะคะแล้วก็เฟดอาจจะเผชิญความยากลำบากในการพยุงเศรษฐกิจในระยะถัดไปค่ะการระบาดของโอมิครอนสายพันธุ์ XE นะคะก็ถือว่าเป็นลูกผสมระหว่าง บี เอ หนึ่ง และ บี เอ สอง ทำให้มีการแพร่เชื้อได้เร็วขึ้นนะคะในประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ล่าสุดเนี่ยจีนเนี่ยก็มีการระบาดในสายพันธุ์นี้แล้วก็ รัฐบาลจีนค่ะได้มีการผลิตตัวของ เซอร์ อาร์ เอ็น เอ นะคะซึ่งเป็นวัคซีนตัวใหม่นะคะแตกต่างจาก เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะคะแล้วก็มีประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อแอนติบอดี เพื่อทำลายเชื้อตัวของแอนติบอดีด้วยนะคะก็มีประสิทธิภาพมากกว่า เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นั่นเองนะคะส่วนความการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจแล้วก็การเงินรอบใหม่ของสหรัฐแล้วก็ อี ยู ค่ะก็ต้องบอกว่าอเมริกาเนี่ยมีการคว่ำบาตรทางสถาบันการเงินสเบอร์แบงก์แล้วก็อัลฟาแบงก์ซึ่งเป็นสองสถาบันการเงินรายใหญ่ของรัสเซียนะคะรวมถึงสมาชิกในครอบครัวของเจ้าหน้าที่ระดับสูงด้วยนะคะนอกจากนี้เนี่ยสหรัฐแล้วก็เยอรมันได้สั่งปิด Hydra Market ซึ่งเป็นตลาดมืดนั่นเองนะคะ เพื่อปิดช่องทางในการระดมเงินทุนนะคะของรัสเซียค่ะแล้วก็ได้ยึด wallet ตัวของ cryptocurrency ที่มีเหรียญ Bitcoin อยู่ประมาณสักยี่สิบห้าล้านดอลลาร์นะคะในขณะเดียวกันเนี่ย อี ยู ก็มีการพิจารณาในการคว่ำบาตรการนำเข้าถ่านหินจากรัสเซียนะคะประมาณ สี่พัน ล้านยูโรนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะการแบนก๊าซและน้ำมันเนี่ยถือว่ามีความเป็นไปได้ยากเพราะว่า อี ยู ต้องนำเข้าก๊าซราวๆ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และน้ำมัน สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จากรัสเซียนะคะ Goldman Sachs ก็เลยคาดการณ์ว่ารัสเซียเนี่ยเศรษฐกิจอาจจะหดตัวอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับปีนี้ในการคว่ำบาตรรอบใหม่นะคะความสัมพันธ์ของจีนและสหรัฐค่ะดูเหมือนจะตึงตัวมากขึ้นนะคะเนื่องจากว่าสหรัฐเนี่ยขายอาวุธให้กับไต้หวันนะคะมูลค่าประมาณสักเก้าสิบห้าล้านดอลลาร์ทำให้จีนเนี่ยบอกว่าสหรัฐเนี่ยละเมิดกฎจีนเดียวและบั่นทอนอำนาจอธิปไตยนะคะหากสหรัฐยังไม่หยุดขายนะคะจีนก็จะใช้มาตรการแข็งก้าวในการปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ด้านความมั่นคงของจีนนั่นเองนะคะสรุปภาพรวมการเงินการลงทุนค่ะตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปิดปรับตัวลดลงมาท่ามกลางแรงกดดันเรื่องของเฟดนั่นเองนะคะก็ การส่งสัญญาณลดขนาดงบดุลทำให้หุ้นกลุ่ม tech ปรับตัวลดลงไปในทางตรงกันข้ามค่ะ หุ้นกลุ่ม Defensive ทั้ง Utility Consumer Staple Healthcare Real Estate ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ส่วน Energy ค่ะปรับตัวเพิ่มขึ้นท่ามกลางราคาน้ำมันที่ลดลงนะคะ หลังจาก อี ไอ เอ ก็รายงาน Stock Pill ปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะ ราคาทองคำค่ะยังรับแรงกดดันนะคะ ก็ดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นนะคะ เก้าสิบเก้าจุดหกเจ็ด รวมถึงเรียลยูที่เร่งตัวขึ้นค่ะ ส่วนประเด็นการลดขนาดงบดุลค่ะ ต้องบอกว่ามันเป็นไปตามที่research เราคาดไว้นะคะสำหรับการให้น้ำหนักในเรื่องของการทำ คิว ที มากกว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนั่นเองนะคะ ส่วนแรงกดดันนี้จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งในช่วงครึ่งเดือนหลังของเมษายนนะคะ ซึ่งจะใกล้กับการประชุมในครั้งถัดไปในต้นเดือนพฤษภาพฤษภาคมนะคะ ส่วนกลยุทธ์ก็อาจจะให้ถือเงินสดมากขึ้นใน period นั้นนะคะ เพื่อรอทยอยเข้าสะสมเมื่อตลาดมีการย่อลงค่ะ ตลาดหุ้นยุโรปค่ะมีการปรับตัวลดลงจากความกังวลเรื่องของนโยบายตึงตัว แล้วก็การคว่ำบาตรรัสเซียรอบใหม่ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นเอเชียค่ะเผชิญกับแรงกดดันของเงินทุนไหลออกจากดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นแล้วก็ เอ ดี บี ค่ะมีการปรับลด จี ดี พี ของเอเชียลง ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะจากประเด็น สาม ประเด็นนะคะ ก็คือราคาสินค้าโภคภัณฑ์ที่พุ่งเพิ่มเพิ่มขึ้น แล้วก็นโยบายตึงตัวของสหรัฐแล้วก็การแพร่ระบาดนะคะรวมถึงมีการปรับเงินเฟ้อเพิ่มขึ้น สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตลาดหุ้นญี่ปุ่นปรับตัวลดลง หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นจีนเปิดทำการวันแรกเนี่ยก็ปิดปรับตัวลดลงจากการล็อกดาวน์นั่นเองนะคะแล้วก็ไคซินเซอร์วิส พี เอ็ม ไอ หดตัวแรงนะคะแต่ระดับ สี่สิบสอง จาก ห้าสิบจุดสอง นะคะเป็นการหดตัวต่ำสุดในรอบตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เนื่องจากรัฐบาลจีนเนี่ยบังคับใช้มาตรการที่เข้มงวดนั่นเองนะคะ ตลาดหุ้นฮ่องกงก็มีการปรับตัวลดลงมา หนึ่งจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ตามภูมิภาคค่ะ ส่วนตลาดไทยปิดทำการนะคะ และวันนี้ก็คาดว่าตลาดหุ้นไทยน่าจะอยู่ในแดนลบนะคะ รับข่าวนโยบายตึงตัวทางการเงินค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ